สรุปหนังสือเวียนที่น่าสนใจประจำเดือนพฤษภาคม สองห้าหกสี่ หนังสือกรมบัญชีกลาง ว สองสองสาม เรื่องประกาศกระทรวงการคลัง เรื่องมาตรฐานการบัญชีภาครัฐและนโยบายการบัญชีภาครัฐฉบับที่สอง พศสองห้าหกสี่ ได้ยกเลิกหลักการและนโยบายการบัญชีภาครัฐของมาตรฐานการบัญชีภาครัฐและนโยบายการบัญชีภาครัฐ พศสองห้าหกหนึ่ง และมาตรฐานการบัญชีภาครัฐฉบับที่สาม เรื่องนโยบายการบัญชี การเปลี่ยนแปลงประมาณการทางบัญชี และข้อผิดพลาดของมาตรฐานการบัญชีภาครัฐ และนโยบายการบัญชีภาครัฐ พศสองห้าหกหนึ่ง ตามประกาศกระทรวงการคลัง เรื่องมาตรฐานการบัญชีภาครัฐ และนโยบายการบัญชีภาครัฐ พศสองห้าหกหนึ่ง ลงวันที่ ห้า กันยายน สองห้าหกหนึ่ง และให้ใช้มาตรฐานการบัญชีภาครัฐ และนโยบายการบัญชีภาครัฐฉบับที่สอง พศสองห้าหกสี่ แทน มีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองห้าหกสี่ หนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุด ว สองหกแปด เรื่องแนวทางการเบิกค่ายาหรือสารอาหาร เพื่อนำไปใช้นอกสถานพยาบาลในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กำหนดแนวทางการพิจารณาสั่งใช้ยาให้อยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ ซึ่งต้องเป็นไปอย่างเหมาะสมจำเป็นและปลอดภัยกับผู้ป่วย โดยผู้ป่วยต้องสามารถดำเนินการได้ด้วยตนเอง หรือมีผู้ประกอบวิชาชีพสาขาอื่น เป็นผู้ให้ยาหรือสารอาหารแก่ผู้ป่วยที่บ้าน หรือสถานพยาบาลใกล้บ้าน โดยให้มีการติดตามการใช้ยา และบันทึกข้อมูลการใช้ยาไว้ในเวชระเบียน สำหรับค่ายาหรือสารอาหารของผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังด้วยวิธีการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม ให้ปฏิบัติตามหนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุด ว สี่ห้าศูนย์ ลงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองห้าหกสาม การส่งเบิกค่ายาหรือสารอาหาร เพื่อนำไปใช้นอกสถานพยาบาล ให้สถานพยาบาลบันทึกข้อมูลในระบบเบิกจ่ายตรง ตามรูปแบบและแนวปฏิบัติของหน่วยงานที่กรมบัญชีกลางมอบหมายกำหนด ใช้บังคับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกสี่ หนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐด่วนที่สุด ว สองเจ็ดเก้า เรื่องแนวทางการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เพื่อดำเนินกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานของรัฐ ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐฉบับที่สอง พศสองห้าหกสี่ ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองห้าหกศูนย์ โดยเพิ่มข้อความในข้อ ยี่สิบเจ็ด วรรคหก ว่าการประชุมของคณะกรรมการตามวรรคหนึ่งอาจประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ ทั้งนี้ให้เป็นไปตามแนวทางที่คณะกรรมการนโยบายกำหนด โดยคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง ได้กำหนดแนวทางการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์เพื่อดำเนินกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างดังนี้ เป็นการประชุมคณะกรรมการตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารสู่ภาครัฐ พศสองห้าห หกสิบ ที่ผู้เข้าร่วมประชุมไม่ได้อยู่สถานที่เดียวกัน และสามารถประชุมปรึกษาหารือ และแสดงความคิดเห็นระหว่างกันได้ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ และเป็นกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง ที่หน่วยงานของรัฐอาจใช้ประชุมอิเล็กทรอนิกส์ได้ เฉพาะกรณีการประชุมพิจารณาเอกสารการจัดซื้อจัดจ้าง หรือการนำเสนองาน หรือการประชุมพิจารณาพัสดุที่ไม่จำเป็นต้องจับต้อง หรือตรวจรับทางกายภาพของตัวพัสดุที่ส่งมอบ และกำหนดให้การจัดประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต้องดำเนินการดังนี้ ส่งหนังสือเชิญประชุมและเอกสาร พร้อมจัดเก็บสำเนาไว้เป็นหลักฐาน ผู้เข้าร่วมประชุมแสดงตนและสามารถลงคะแนน การจัดทำรายงานการประชุม บันทึกเสียงหรือภาพของผู้ร่วมประชุมทุกคนตลอดระยะเวลาที่มีการประชุม และจัดเก็บเป็นหลักฐาน ดำเนินการตามมาตรฐานการรักษาความมั่นคงปลอดภัย ตามประกาศกระทรวงดิจิทัล ถือเป็นการประชุมที่ชอบด้วยกฎหมาย ผู้เข้าร่วมประชุมสามารถได้รับค่าตอบแทนตามที่กระทรวงการคลังกำหนด มีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกสี่